ถอดรองเท้าครับ ถอดรองเท้าครับ ขอบคุณนะคะสิบแปดนาทีแล้วแม่โบต้าลงเจ็ดล้านดวงตาขอบคุณค่ะ จะลงไหมมีดวงตาขึ้นมาอีกไหม ขอยี่สิบนาทีนะคะ ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีจ้าทุกคนเข้ามาจับจองกราบไหว้หลวงปู่ขอพรปู่พระธาตุได้นะคะ พระธาตุนาดูนอันศักดิ์สิทธิ์ของลูกหลานชาวนาดูนแล้วก็ ของมหาสารคามแล้วก็ สาธุชนที่ศรัทธาหลวงปู่พระธาตุนะคะเพราะว่ารู้ว่า มีที่มาที่ไปของหลวงปู่พระธาตุยังไง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าขอบคุณมากๆยี่สิบนาทีก็จะลงแล้วเราขึ้นใหม่ เพราะว่าแม่โบต้าต้องรีบจวดจ้าดไว้ก่อน วันที่มีเทวดามาช่วยเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณหลายๆ สามล้านดวงตาขอบคุณค่ะ
แม่ดู
ธันวาครับ
แม่ดูหนูแม่ดูหนู
ธันวาครับ
แม่แม่ดูหนู แม่ดูหนู
ธันวาครับ ธันวาครับ
มิสแกน สวนบักทัน เรามึงไปทำ ตัดตัด ตัดตัดตื่นเต้น กูไม่ได้เดินมิสแกนแล้วกูเดินกูได้ คนอื่นก็เดินมิสแกนเฉยๆมึงดูกู ได้ไม่หัวกูไหม ไม่ มาขอร้องกูเดินมิสแกนขอนะขอร้องครั้งเดียวอ่ะ ได้ เย้ได้
เขาต้องขึ้นแม่นบ่ อ๋อปักหมุดไม่ได้เหรอ อืมให้ปักหมุดด้วย ขอบคุณนะคะยี่สิบนาที ยี่สิบแล้ว ลืม สวัสดีสามสิบล้านดวงตาขอบคุณค่ะ ไปพระธาตุนาดูนกันจ้าทุกคน กราบหลวงปู่พระธาตุนาดูนกันเด้อ ตอนที่เขายังไม่ปิดไฟเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพิ่งสิปิดไฟเขาก็จะได้กลับบ้าน ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะคะ
แม่ บอกพี่บัวต้าวิ่งแข่งกับหนูหน่อย หนูไม่อยากจะพูด
ก็ถอดรองเท้าเล่นด้วยกันดีๆสิถ้าเล่นน้ำกันกับคุยกันดีๆเถอะเนาะ เอาตรงๆจะลงแล้วมันยี่สิบนาทีแล้วนี่เห็นบ่เหลือดวงตาเดียว
เอาไม่มี ตรงนี้ ร้อนมากเลย
มันตรงกันบ่ได้เพราะว่ามันตรงร่อง
ดูดูดูดอกดูดอก
อย่าเฮ็ดไปทั่วทีบโลก
ดูน้อง
สิลงไหมป้ามันเหลือตาเดียว
ดูดำ
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
เปิดดูดีกันนี่
เพิ่นยังบ่ปิดไฟพี่โบพี่โบ
ดูแต่ ตื่นนาทุกคนดำเลย
พี่โบ เฮ็ดจั่งซั้น มันมันอันยี่สิบนาทีแล้วบางหันค่าตาเฮ็ดก็เลยมาเติมสติกเกอร์ ลงใหม่ลงใหม่ ค่ะ
ลำก่อน
กันร้อยบางหันเท่าใดก่อน
แม่หนูจะรำอะไรนะ
ร้อยสาม
สาลีสิริขวัญแม่ดู
นี่อย่างนู้น
เรื่องนี้ดูสาลีสิริขวัญ
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบนี่ล่ะขึ้นเลยกว่าเก่าอยู่ยามเว้นบ่ขึ้นร้อยเด้
คนอื่นเขารำได้ คนอื่นเขารำได้เยอะมากหนูรำได้นิดเดียว
ขึ้นสองร้อย เขาเอิ้นหยังก็ขึ้นร้อยสองรอบไหมเอิ้นหยัง
สวัสดีค่ะวันนี้น้องบัตเตอร์จะมารำสาลีสิริขวัญนะคะน้องบัตเตอร์รำน้อยกว่าเรา
สอง
เริ่ม
แม่จะลงไลฟ์แล้วเอาใหม่
อาย เพลงนี้มันดังมากเลยอายคนอ่ะมันเป็น